มาเปิดมาด้วยซีนแรกวีที่สูตรคือเป็นน้องคนเดียวทาไอ้นี่อะไรนะ
แซมบักอะไรวะ
ไม่ใช่แซมบัก
มันร้อน
อุทัยทิพย์อุทัยทิพย์แซมบักไม่ต้องปากเลยนะ
เบิร์นไงเบิร์น
พี่เต้ยต้องร้องแล้วนะยูทิปเก้า
โอ้โห
ผมชื่อคนเดียวที่กลัวกันอยู่คนเดียว
บ้านสวยมาก
หลังเดิมปะ
และคนที่ทำให้ผมรู้สึกโดดเดี่ยวมากกว่าเดิมคนนั้นก็คือเฮียอี้คู่มั่นของผม
เปิด
คุณพยัคฆ์จะมี
เปิดเป็นเฮียเลยคู่มั่นของผม
ข่าวดีครับจำได้ว่าคุณพยัคฆ์มั่นกับคุณธชาวงศ์ธีรวิทย์ที่คบกันมาสามปีนี่ครับ
หรือว่าเลิกกันแล้วคะ
อ่า
ไอซีแน่นอน
หยุดผมพยัคฆ์ฉัตรเดชาเฉินจะแต่งงานกับคุณทชาวงศ์ธีรวิทย์เร็วๆนี้
แต่นี่มันคงไม่ใช่ความรักมันคงเป็นเพียงหน้าที่
ยังไงเฮียอี้เขายังรักมึงอยู่แล้วเขาจะไม่รักมึงได้ยังไง
เยลลี่
เฮียบอกว่าไม่รักแล้วที่อยู่ด้วยกันเพราะว่าเฮียแค่ต้องรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับป๊า
มึงเฮียอี้หรือพ่อไม่ใช่เจ้าของชีวิต
ถ้าไม่มีเดียวอยู่ตรงนี้กับเฮียมันจะดีกว่าหรือเปล่าครับ
อุ้ย
น้อง
มาหมดเลย
พี่เดียวจะไม่อยู่แล้ว
น้องหมาก็มา
น้องต้องเป็นเด็กดีนะ
อุ้ย
ห้ามดื้อห้ามซนกับเฮียนะ
เกื้อกีรติหวังรู้ใช่ไหมน้องเดียวอยู่ไหนเอาน้องเดียวไปซ่อนไว้ไหน
อะไรครับเฮียเกื้อไม่รู้เรื่อง
ไม่ต้องมาโกหกวางแผนอะไรกันอยู่
คือเป็นตัวร้ายอยู่นะสมมติ
ว้ายพี่
เอ้า
เฮียครับพี่
เฮ้ย
เฮีย
เฮ้ย
เอ้า
ไม่เคยรู้เรื่อง
เหมือนเฮียอี้
เอางี้
จัดการมาประกบทุกคนแล้วอย่าให้ข่าวนี้รั่วไป
ภาพสวยมาก
ฉันว่าคราวนี้มันไม่ใช่อุบัติเหตุธรรมดา
เอ้าโดนรอบปงเหรอ
เฮียเฮียฟื้นแล้วเฮียเจ็บไหมครับ
เอ้า
ไปตามป้าคนอื่นเข้ามาส่วนมึงออกไปได้แล้ว
เอ้า
เอา
เฮียจำเดียวไม่ได้
ดีนะรถมันมีระบบ safety มึงเลยไม่ตายแล้วนี่ทำไมจำคู่มั่นตัวเองไม่ได้
เป็นความผิดของน้องเดียวเองครับที่เฮียต้องมาลดความแบบนี้
มึงนี่มันโง่จริงๆนี่ถ้าเกิดเขาทิ้งไปจริงๆจะเป็นยังไง
คุณห้ามบอกกับใครเด็ดขาดว่าอาการของผมตอนนี้เป็นยังไงกับคนเดียวยิ่งห้ามให้รู้เด็ดขาด
ความทรงจำมึงกลับมาหมดแล้วสินะ
ขอร้องล่ะครั้งนี้กูต้องเอาชนะคนเดียวให้ได้
มึงเอาอะไรมามั่นใจที่คนเดียวจะยังอยู่กับมึงกูว่ามึงต้องยอมเป็นหมา
เออ
น้องเดียวช่วยเฮียแต่งตัวหน่อย
กลับมาแล้วแต่ทำเป็นเนียนยังไม่กลับมา
คนนี้ใครฮะ
นี่เกื้อไงครับเฮีย
คนเดียวนอกใจเฮียหรือเปล่า
เราสองคนก็รักกันมากจริงๆ
เว้ย
เดียวว่าแบบนี้เฮียควรจะไปเช็คสมองอีกทีนะครับ
น้องเดียวจะบอกว่า น้องเดียวชอบเฮียเวอร์ชันหนึ่งมากกว่าใช่ไหม
หล่อ ขึ้นมาก
ไม่ชอบเลยสักแบบ
เออ
เดียวอยากให้เฮียกลับมาเป็นเฮียคนเดิมเร็ว
เฮียไม่อยากทะเลาะอะไรกับน้องเดียวแล้วอะน้องเดียวดื้อเกินเฮียเหนื่อยแล้วขอเติมพลังหน่อยได้ไหมครับ
ๆตั้งแต่เฮียความจำเสื่อมอะเฮียเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยอะน่ารักอะ
เมื่อกี้มีภาพเหมือนเหมือนเกื้อจะ
มึง เคลียร์กันไปเลยว่าตอนนี้เฮียเขารู้สึก
เป็น นักร้อง
ไงกันแน่
เดียวไม่กล้าเกื้อเดียวกลัวคำตอบอะตลอดชีวิตเดียวไม่เคยมีแผน B เลยอะเดียวคิดแต่ว่าจะต้องแต่งงานกับเฮียแต่ถ้าเกิดไม่ได้แต่งขึ้นมาจริงๆหรือแต่งแล้วมันแย่ลงไปกว่านี้เดียวจะทำไงต่อไปอะ
เป็นแบบนี้ก็สนุกดีเหมือนกัน ปล่อยให้พวกหนูๆเขาเข้าใจว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรไปก่อน แล้วค่อยมาจัดการตลบหลังเด็กดื้อทีหลัง
ว้าย
จะได้รู้ว่าไม่ควรมาดื้อกับเฮีย
อ่า
ดื้อไปเลย
ดื้อเฮียก็หาว่าซน
ถ้าดื้อแล้วจะน่ารักขนาดนี้
อืม
แล้วต่อไปนี้ก็อย่าล้อเฮียนะ
หมา
ว่าเฮียจะกินน้องอีกอะเพราะว่าน้องที่เฮียจะกินก็คือน้องเดียว
ว้าว
ขอโทษนะหมาน้องแต่ซีนเนี้ย no children
น้องกระโดดน้อง
น้องเดียวกระโดดเกราะ
น้องเดียว
อุ้ย
น้องเดียวแรงมาก
เอ้ยแล้วแล้วเรื่องนี้คือสรุปว่ามันเป็นเรื่องราวตอนไหนนะ
นั่นน่ะ
น่าจะเล่าไปควบคู่กันไหมหรือว่าเล่าหลังจากที่แต่งเหมือนเกื้อกับเฮียเหรียญดีเป็นแฟนกันดีกันนะไม่ได้ตีกันไม่ได้งอนงอกัน
น่าจะลงเอยกันแล้ว
ใช่หรือว่าเป็นเรื่องหลังจากหลังจาก
ต้องหลังจากนิ่งเฮียสิเพราะว่าตอนนิ่งเฮียน้องเพิ่งได้น้องหมามา
ใช่ไหม อ่า
ถูกไหม
หุยแม่จำได้
จำได้ไม่มีซีนอะไรที่เคยเห็นในนิ่งเฮียเลยถูกปะเพราะเหมือนเป็นเป็นซีนใหม่ๆตลอดเลยอะ
มันไกลไปออกไกลไป
ได้ยินอยู่มูดความน่ารักพอแบบหลังจากความจำเสื่อมอะดีดีมาก
ฉันตอนตอนแรกอะ conflict ของเรื่องมันคือยังไงนะมันคือเหมือนคนเดียวแบบว่าคิดว่าผิดเหรอที่ทำให้เฮียอี้เป็นอย่างนี้ถูกไหมเพราะว่าเฮียอี้ต้องไปตามคนเดียวคนเดียวเขาอาจจะรู้สึกผิดไงว่าเฮ้ยเราเป็นคนทำให้เฮียอี้เขาแบบเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่าเขาอาจจะต้องโกรธกลับไหมเพราะว่าเฮียอี้อยู่แล้วความจำกลับไปแล้วแต่ว่าแกล้งทำเป็นจำไม่ได้
character ก็คือทุกคนยังชัดเหมือนเดิมแล้วก็แบบ
อืม
คือคนเดียวก็มีความแบบน่ารักมากอะไรเงี้ยส่วนเฮียอี้ก็คือคงมาดเข้ม
แต่เฮียอี้มีความแบบโซหลัวมากขึ้นนะ
มาก
หลัวมากขึ้นนะเออหลัวสุด
ๆแต่ตอนที่แบบเขาแกล้งจำไม่ได้นี่คือแบบมันมันดูมุ้งมิ้งอยู่นะ
เออจริง
ดูแบบแบบไม่ได้ keep character เดิม
อยากเห็นเหมือนกันว่าตอนที่แบบพิฆาตอะ
อืม
ซีนซีนเนี้ยที่เอาหมาออก <laughs> ทำกันยังไง เออเออเออใกล้แล้วใกล้ที่จะได้ดูแล้วคุณผู้ชม
เร็วๆนี้นะครับ ทุกวันเสาร์นะครับสี่ทุ่มครึ่ง เริ่ม สอง กันยายนนี้พี่คิมทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับ แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังนะครับ ได้ทั่วโลกเลยนะครับ บน YouTube ของ Mandee Channel เวลา ห้าทุ่มสี่สิบนะครับ แล้วก็ Uncut Version บน iQIYI นะครับ
อืมน่าสนใจ
อย่าลืมพกเย็นๆ และเปปเปอร์มินต์ <laughs> มันดูเป็น product ที่แบบนะเราจะเป็นลมเหรอดูเรื่องนี้
ก็ เปปเปอร์มินต์ใช่ไหมก็คือช่วยเราหายใจแบบทางรูจมูก
อ่า
เย็นๆก็คือช่วยให้เราดับความกระหายทางปาก
เฮ้ยชอบความวอเตอร์สวยนะมีเหมือนดึงเฟือก ดึงเฟือกแบบ
อ่า
เหมือนกระชากว่าป่วยจริงหรือเปล่า
เออแก้ๆหน่อย
Happy อย่าลืมกดติดตาม Mentkorn ด้วยนะคะ